มาออกกำลังกายกันค่ะ ทำไปพร้อมกัน ออกกำลังกายเป็นเพื่อนกัน แค่วันละสิบนาที ค่อยๆขยับแขนช้าๆ เป็นวง ทำไปพร้อมกัน ทั้งสองข้าง และลองเปลี่ยนมาขยับทีละข้างบ้างก็ได้ ข้างไหนเมื่อย ก็ลองผ่อนช้าๆดู ขยับข้างซ้ายเป็นวง และค่อยๆขยับข้างขวา เป็นวง วนสลับกัน ซ้ายที ขวาที พร้อมกัน ลองวนเป็นวง ในไปนอกสักห้ารอบ และเปลี่ยนสลับ วนจากนอกไปในห้ารอบ ถ้าเริ่มเมื่อย ให้เปลี่ยนมาโฟกัสที่ขาบ้าง ค่อยๆปั่นช้าๆ ค่อยๆหมุน ถ้ายังไม่ค่อยมีแรง ก็ยังไม่ต้องปรับแรงต้านที่ขา ลองขยับหมุนเป็นรอบแบบถีบจักรยานไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ มือหมุนด้านบน ถ้าหายไม่บ้างแล้ว ก็ลองค่อยๆหมุนตามจังหวะเดียวกับที่ขาขยับ ขยับหมุนข้างละหนึ่งรอบ สลับกันบ้าง จะได้ไม่เมื่อยมาก ค่อยๆหมุนช้าๆ ไม่ต้องรีบ หมุนพร้อมกัน หรือสลับทีละข้าง ถ้าเริ่มรู้สึกคล่องตัวแล้ว ลองปรับเครื่องมือหมุน ให้เป็นมุมอื่นๆบ้าง เช่นมุมแนวตั้ง หรือมุมแนวเฉียง เพื่อเป็นการฝึกแยกประสาท การใช้งานช่วงแขน ลองหมุนเป็นวงพร้อมกัน จากในไปนอก สักห้ารอบ แล้วค่อยเปลี่ยน สลับเป็น หมุนจากนอกเข้าหาด้านใน สักห้ารอบ ทำซ้ำสลับกันไป ให้ช่วงแขนชินกับการหมุนแบบแยกประสาท ใครยังไม่ไหว ก็ค่อยๆทำทีละข้าง ผ่อนช้าๆ อาจจะเหลือข้างละสามรอบ สลับซ้ายขวา ถ้าช่วงขามีแรงอยู่ ก็ให้ทำไปพร้อมกับด้านบนมือหมุน ต่อไป อาจจะลองเปลี่ยนฟังก์ชัน เป็นอุปกรณ์ยางยืดดูบ้าง เราจะใช้เท้าทั้งสองข้าง เหยียบแป้นจักรยานเอาไว้ เพื่อยึดให้เครื่องแน่นขึ้น แล้วจึงค่อยๆดึงสายยางแรงต้าน กำแบบหงายมือ แล้วค่อยๆดึงเข้าหาตัว ช้าๆ สุดที่หน้าอกหรืองอแขนจนสุด แล้วค่อยๆผ่อน ดึงจากข้างซ้าย ดึงจากข้างขวา สลับกัน สักข้างละห้ารอบ แล้วลองเปลี่ยนมาดึงเข้าหาตัวพร้อมกัน ถ้ารู้สึกฝืนหรือไม่ไหว ให้ผ่อนมาใช้ฟังก์ชันหมุนตัวด้านบนช้าๆ เริ่มใหม่ ค่อยๆขยับแขนช้าๆ เป็นวง ทำไปพร้อมกัน ทั้งสองข้าง และลองเปลี่ยนมาขยับทีละข้างบ้างก็ได้ ข้างไหนเมื่อย ก็ลองผ่อนช้าๆดู ขยับข้างซ้ายเป็นวง และค่อยๆขยับข้างขวา เป็นวง วนสลับกัน ซ้ายที ขวาที พร้อมกัน ลองวนเป็นวง ในไปนอกสักห้ารอบ และเปลี่ยนสลับ วนจากนอกไปในห้ารอบ ถ้าเริ่มเมื่อย ให้เปลี่ยนมาโฟกัสที่ขาบ้าง ค่อยๆปั่นช้าๆ ค่อยๆหมุน ถ้ายังไม่ค่อยมีแรง ก็ยังไม่ต้องปรับแรงต้านที่ขา ลองขยับหมุนเป็นรอบแบบถีบจักรยานไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ มือหมุนด้านบน ถ้าหายไม่บ้างแล้ว ก็ลองค่อยๆหมุนตามจังหวะเดียวกับที่ขาขยับ ขยับหมุนข้างละหนึ่งรอบ สลับกันบ้าง จะได้ไม่เมื่อยมาก ค่อยๆหมุนช้าๆ ไม่ต้องรีบ หมุนพร้อมกัน หรือสลับทีละข้าง ถ้าเริ่มรู้สึกคล่องตัวแล้ว ลองปรับเครื่องมือหมุน ให้เป็นมุมอื่นๆบ้าง เช่นมุมแนวตั้ง หรือมุมแนวเฉียง เพื่อเป็นการฝึกแยกประสาท การใช้งานช่วงแขน ลองหมุนเป็นวงพร้อมกัน จากในไปนอก สักห้ารอบ แล้วค่อยเปลี่ยน สลับเป็น หมุนจากนอกเข้าหาด้านใน สักห้ารอบ ทำซ้ำสลับกันไป ให้ช่วงแขนชินกับการหมุนแบบแยกประสาท ใครยังไม่ไหว ก็ค่อยๆทำทีละข้าง ผ่อนช้าๆ อาจจะเหลือข้างละสามรอบ สลับซ้ายขวา ถ้าช่วงขามีแรงอยู่ ก็ให้ทำไปพร้อมกับด้านบนมือหมุน ต่อไป อาจจะลองเปลี่ยนฟังก์ชัน เป็นอุปกรณ์ยางยืดดูบ้าง เราจะใช้เท้าทั้งสองข้าง เหยียบแป้นจักรยานเอาไว้ เพื่อยึดให้เครื่องแน่นขึ้น แล้วจึงค่อยๆดึงสายยางแรงต้าน กำแบบหงายมือ แล้วค่อยๆดึงเข้าหาตัว ช้าๆ สุดที่หน้าอกหรืองอแขนจนสุด แล้วค่อยๆผ่อน ดึงจากข้างซ้าย ดึงจากข้างขวา สลับกัน สักข้างละห้ารอบ แล้วลองเปลี่ยนมาดึงเข้าหาตัวพร้อมกัน ถ้ารู้สึกฝืนหรือไม่ไหว ให้ผ่อนมาใช้ฟังก์ชันหมุนตัวด้านบนช้าๆ เริ่มใหม่ ค่อยๆขยับแขนช้าๆ เป็นวง ทำไปพร้อมกัน ทั้งสองข้าง และลองเปลี่ยนมาขยับทีละข้างบ้างก็ได้ ข้างไหนเมื่อย ก็ลองผ่อนช้าๆดู ขยับข้างซ้ายเป็นวง และค่อยๆขยับข้างขวา เป็นวง วนสลับกัน ซ้ายที ขวาที พร้อมกัน ลองวนเป็นวง ในไปนอกสักห้ารอบ และเปลี่ยนสลับ วนจากนอกไปในห้ารอบ ถ้าเริ่มเมื่อย ให้เปลี่ยนมาโฟกัสที่ขาบ้าง ค่อยๆปั่นช้าๆ ค่อยๆหมุน ถ้ายังไม่ค่อยมีแรง ก็ยังไม่ต้องปรับแรงต้านที่ขา ลองขยับหมุนเป็นรอบแบบถีบจักรยานไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ มือหมุนด้านบน ถ้าหายไม่บ้างแล้ว ก็ลองค่อยๆหมุนตามจังหวะเดียวกับที่ขาขยับ ขยับหมุนข้างละหนึ่งรอบ สลับกันบ้าง จะได้ไม่เมื่อยมาก ค่อยๆหมุนช้าๆ ไม่ต้องรีบ หมุนพร้อมกัน หรือสลับทีละข้าง ถ้าเริ่มรู้สึกคล่องตัวแล้ว ลองปรับเครื่องมือหมุน ให้เป็นมุมอื่นๆบ้าง เช่นมุมแนวตั้ง หรือมุมแนวเฉียง เพื่อเป็นการฝึกแยกประสาท การใช้งานช่วงแขน ลองหมุนเป็นวงพร้อมกัน จากในไปนอก สักห้ารอบ แล้วค่อยเปลี่ยน สลับเป็น หมุนจากนอกเข้าหาด้านใน สักห้ารอบ ทำซ้ำสลับกันไป ให้ช่วงแขนชินกับการหมุนแบบแยกประสาท ใครยังไม่ไหว ก็ค่อยๆทำทีละข้าง ผ่อนช้าๆ อาจจะเหลือข้างละสามรอบ สลับซ้ายขวา ถ้าช่วงขามีแรงอยู่ ก็ให้ทำไปพร้อมกับด้านบนมือหมุน ต่อไป อาจจะลองเปลี่ยนฟังก์ชัน เป็นอุปกรณ์ยางยืดดูบ้าง เราจะใช้เท้าทั้งสองข้าง เหยียบแป้นจักรยานเอาไว้ เพื่อยึดให้เครื่องแน่นขึ้น แล้วจึงค่อยๆดึงสายยางแรงต้าน กำแบบหงายมือ แล้วค่อยๆดึงเข้าหาตัว ช้าๆ สุดที่หน้าอกหรืองอแขนจนสุด แล้วค่อยๆผ่อน ดึงจากข้างซ้าย ดึงจากข้างขวา สลับกัน สักข้างละห้ารอบ แล้วลองเปลี่ยนมาดึงเข้าหาตัวพร้อมกัน ถ้ารู้สึกฝืนหรือไม่ไหว ให้ผ่อนมาใช้ฟังก์ชันหมุนตัวด้านบนช้าๆ เริ่มใหม่ การใช้งานช่วงแขน ลองหมุนเป็นวงพร้อมกัน จากในไปนอก สักห้ารอบ แล้วค่อยเปลี่ยน สลับเป็น หมุนจากนอกเข้าหาด้านใน สักห้ารอบ ทำซ้ำสลับกันไป ให้ช่วงแขนชินกับการหมุนแบบแยกประสาท ใครยังไม่ไหว ก็ค่อยๆทำทีละข้าง ผ่อนช้าๆ อาจจะเหลือข้างละสามรอบ สลับซ้ายขวา ถ้าช่วงขามีแรงอยู่ ก็ให้ทำไปพร้อมกับด้านบนมือหมุน ต่อไป อาจจะลองเปลี่ยนฟังก์ชัน เป็นอุปกรณ์ยางยืดดูบ้าง เราจะใช้เท้าทั้งสองข้าง เหยียบแป้นจักรยานเอาไว้ เพื่อยึดให้เครื่องแน่นขึ้น แล้วจึงค่อยๆดึงสายยางแรงต้าน กำแบบหงายมือ แล้วค่อยๆดึงเข้าหาตัว ช้าๆ สุดที่หน้าอกหรืองอแขนจนสุด แล้วค่อยๆผ่อน ดึงจากข้างซ้าย ดึงจากข้างขวา สลับกัน สักข้างละห้ารอบ แล้วลองเปลี่ยนมาดึงเข้าหาตัวพร้อมกัน ถ้ารู้สึกฝืนหรือไม่ไหว ให้ผ่อนมาใช้ฟังก์ชันหมุนตัวด้านบนช้าๆ เริ่มใหม่